สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการระบบหลักประกันสุขภาพไทยที่คนไทยต้องรู้ครับ และเรื่องต่อไปที่เราจะต้องรู้ก็คือ ความท้าทายต่อการดำเนินงานในอนาคตครับ และผู้ที่ให้ความรู้กับเราเช่นเคยครับ รองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์ผลครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคงอยากรู้ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยระบบประกันสุขภาพทั้งของไทยทั้งของแห่งชาติเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์นะคะ ว่าทุกคนที่อาศัยบนแผ่นดิน ได้รับความคุ้มครองหลักประกันสุขภาพอย่างทั่วหน้าด้วยความมั่นใจอะค่ะ ที่ทำมาเนี่ยจากผลการดำเนินงานเนี่ยก็ยังมีสิ่งท้าทายอยู่จำนวนมากอะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความท้าทายสำคัญซึ่งทุกคนคงทราบดีอะค่ะ คือจะต้องบริหารกองทุนแล้วก็ให้บริการภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ภายใต้ที่จะต้องมีคุณภาพมาตรฐานนะคะ และทำให้ประชาชนทั้งหลายไม่ล้มละลายจากความเจ็บป่วย ทำยังไงถึงจะสร้างสมดุลขึ้นมาระหว่างการที่ผู้ซื้อบริการ ผู้ซื้อบริการกับผู้ให้บริการทั้งหลายอะค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญซึ่งจะต้องดำเนินการกันต่อ
ครับผม
ค่ะ ประเด็นอีกอันก็คือการทำยังไงถึงจะเกิดการประสานงานความร่วมมือในหน่วยงานทั้งหลายที่อยู่ในระบบประกันสุขภาพ หลักประกันสุขภาพเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารรวมทั้งเทคโนโลยีทั้งหลายนะคะ ประสานบุคลากรภายใต้การเป็นเจ้าของร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งเป็นทิศทางต่อไปทำยังไง ความท้าทายอีกอันหนึ่งอะนะคะ ตอนนี้คงอาจจะแบบดำเนินการไปเยอะแล้วอะค่ะ ทำยังไงจะให้สิทธิ์หลายๆสิทธิ์นะคะ ในกรณีของการเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยได้รับบริการที่ดีทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์ ภายใต้ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจะจัดนะคะ โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็มีโครงการเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตไม่ถามสิทธิ์ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้นะคะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในกรณีของการเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือพวกอุบัติเหตุ ซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพที่ผ่านมา อีกตัวหนึ่งค่ะ ท้าทายเรามากเลย จะวางยุทธศาสตร์อย่างไรดีในการที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความเจ็บป่วย แล้วก็ต้องใช้บริการจำนวนมากอะค่ะ ทำยังไงถึงจะได้บริการแก่ผู้สูงอายุ ภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด แล้วก็ทำให้มีรูปแบบที่เหมาะสม แล้วก็เกิดความยั่งยืนได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำกันมากนะคะ แล้วก็ถามหากันก็คือการขยายความคุ้มครองสิทธิของการรับบริการสาธารณสุข ภายใต้มาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฟังแล้วปวดศีรษะนะคะ
ครับ
แต่จริงๆก็คือการขยายออกไปสู่หน่วยกลุ่มอื่นๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีมีการขยายกองทุนเหล่านี้ค่ะ ไปสู่กองทุนสวัสดิการ รักษา รักษาพยาบาลแก่ข้าราชการหรือองค์กรลูกจ้างในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นในทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีการขยายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไปในบุคลากรกลุ่มอื่นๆนะคะ ค่ะเช่นอาจจะมีคนพูดถึงเรื่องของพนักงานมหาวิทยาลัยอันนี้ค่ะอาจจะมีการขยายไปในอนาคตค่ะ
แล้วเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศไทยล่ะครับอาจารย์
ค่ะดังที่เรียนให้ทราบนะคะตอนนี้มีระบบใหญ่ๆอยู่สามระบบก็คือระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระบบประกันสังคมแล้วก็ระบบสวัสดิการของข้าราชการตอนนี้ก็คือปัญหาสำคัญที่จะต้องมีความท้าทายในการดำเนินงานต่อก็คือเรื่องของความสอดคล้องของระบบหลักระบบประกันสุขภาพต่างๆอะค่ะ โดยใช้ประเด็นรวมๆตอนนี้ที่เป็นปัญหาที่จะต้องดูแลต่อไปก็คือกลไกการจ่ายเงินประเภทและขอบเขตของบริการนะคะ รวมทั้งการแชร์ระบบข้อมูลข่าวสารเพราะผู้ป่วยเองเนี่ยจะต้องวนเวียนอยู่ภายใต้ระบบเหล่านี้ อีกอันนึงที่เป็นเป็นประเด็นขึ้นมานะคะขณะนี้เนี่ยโดยทั่วไปยังไม่มีการแข่งขันกันในกลุ่มของผู้ให้บริการเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริการภาครัฐ เอกชนส่วนใหญ่ยังเข้ามาร่วมน้อยนะคะในกลุ่มเหล่านี้ แล้วก็มีการเรื่องของชุดสิทธิประโยชน์นะคะชุดสิทธิประโยชน์หมายถึงว่าสิ่งที่ในการให้บริการใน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 ครอบครอบคลุมในกรณีบางบางกรณีเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยชัดอะค่ะแล้วบางอันเนี่ยชุดสิทธิประโยชน์บางอันที่เป็นมีเทคโนโลยีแพงๆเนี่ยยังเข้าไม่ถึงอาจจะต้องมาช่วยกันดูนะคะหรือว่าในเรื่องของการคัดกรองโรคว่าจะให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับไหมอย่างการคัดกรองโรคบางอย่างซึ่งยังไม่ครอบคลุมหลายโรคนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คือการจ่ายเงินนะคะปัจจุบันเนี่ยถ้าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือโรคเรื้อรังเนี่ยมันจะต้องพูดถึงบริการด้านสร้างเสริมสุขภาพ ยังไม่มีระบบการจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในด้านการสร้างเสริมสุขภาพที่ชัดเจนนะคะ ยังควรจะว่าควรจะเป็นยังไงดีตอนนี้จะใช้ระบบจ่ายตามผลการปฏิบัติงานที่อาจารย์พูดถึงหรือว่าระบบจ่ายรายหัวดี อีกอันนึงก็คือเรื่องของ ตอนนี้นะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เปลี่ยนเยอะมันมีโรคอุบัติใหม่ เยอะมากนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีโรคพวกที่เป็นไวรัสขึ้นมาเยอะอย่างพวกซาร์พวกเมอร์เมอร์ที่ผ่านมานะคะ ระบบความสามารถเนี่ยจะต้องยังต้องพัฒนาระบบในการรับมือกับสุขภาพปัญหาสุขภาพใหม่ๆรวมทั้งการให้บริการเชิงรุกในพื้นที่ ปัญหาสุดท้ายที่จะเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือเรื่องตอนนี้เราขาดแคลนบุคลากรด้านสุขภาพทั่วไปหมดเลยค่ะทำยังไงถึงจะดูแลคนเหล่านี้แล้วก็มีบุคลากรเข้ามาในระบบเพียงพอที่จะให้บริการกับประชาชนได้อย่างเหมาะสมค่ะ
เรียกว่าระบบนี้ยังคงต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างสูงสุดครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์ผลมากครับ ที่มาให้ความรู้กับเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าทั้งหมดที่ได้ฟังเนี่ยเรียกว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เป็นแค่หลักการและแนวคิดของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเท่านั้นเอง ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะครับ ในรายการระบบหลักประกันสุขภาพไทยที่คนไทยต้องรู้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ